สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เปลี่ยนแปลงโลกภายใน วันนี้เป็นตอนที่เจ็ดแล้วเราจะมาพูดถึงการทำลายป้อมปราการ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงป้อมปราการของศัตรูก่อตัวขึ้นอย่างไรในความคิดของเรา เพียงเพื่อฟื้นฟูความทรงจำของคุณ เมื่อเราพูดถึงป้อมปราการทางความคิด เราไม่ได้พูดถึงความคิดที่หลงผิด เรากำลังพูดถึงรูปแบบหรือนิสัยการคิดของเรา ครั้งก่อนเราได้ยกตัวอย่างรูปแบบความคิดที่ไม่คู่ควร มีรูปแบบความคิดมากมาย พวกเราส่วนใหญ่มีรูปแบบความคิดที่หลากหลาย ซึ่งเป็นป้อมปราการทางความคิด ศัตรูทำงานอย่างหนักเพื่อกักขังเราไว้ในป้อมปราการเหล่านี้ มันทำให้เราเชื่อเรื่องโกหกเกี่ยวกับตัวเรา เรื่องเกี่ยวกับตัวเราที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับเรา โรมบทที่สิบสองข้อสองได้บอกไว้ว่า อย่าทำตัวตามอย่างโลกนี้ แต่จงยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนความคิดของท่านใหม่ แล้วท่านจะได้เห็นว่าความประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างไร คืออะไรดี น่าพอใจ และเพียบพร้อมทุกประการ เราต้องเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ เราต้องกำจัดความคิดเหม็นของเรา เป็นไปได้ไหมว่าความคิดแบบเก่าของเราทำให้เราพ่ายแพ้ ล้มเหลว ยากจน สุขภาพไม่ดี ไม่สมหวัง และทำลายความสัมพันธ์ของเรา เรากำลังพูดถึงการคิดบวกหรือเปล่า ไม่อย่างแน่นอน แม้พวกเราส่วนใหญ่จะได้รับประโยชน์จากการคิดเชิงบวก แต่การคิดเชิงบวกยังคงเป็นความพยายามอย่างมาก ทำงานหนักมาก เสียเหงื่อ และน้ำตามากมาย แต่ถ้าเราเปลี่ยนความคิดของเราใหม่อย่างที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ เราก็ทำโดยพระคุณของพระเจ้า ฤทธานุภาพของพระเจ้า ไม่ใช่อำนาจเจตจำนงของตัวเราเอง มันสนุกมากกว่าที่จะทำตามที่พระคัมภีร์สอนเรา ดังนั้นในขณะที่เราเปลี่ยนความคิดของเรา เรากำลังกำจัดความคิดที่เหม็น เรากำลังทำลายป้อมปราการของศัตรู การฟื้นฟูความคิดของเรานั้น มันกว้างกว่าการจัดการกับป้อมปราการทางความคิด แต่เพื่อจุดประสงค์ของการพูดคุยในวันนี้ เราจะมุ่งเน้นไปที่การทำลายป้อมปราการ เราจะทำลายป้อมปราการของศัตรูจากความคิดของเราได้อย่างไร อันดับแรก เราต้องรู้ว่าเรามีป้อมปราการอะไรบ้าง เรามีรูปแบบความคิดอะไรบ้างในชีวิตที่ต่อต้านความรู้ของพระเจ้า เคล็ดลับในการระบุป้อมปราการคือ การรู้ว่าพระเจ้าตรัสอะไรเกี่ยวกับตัวเราจริงๆ ความรู้ของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือเหตุผลที่เราต้องรู้พระวจนะของพระเจ้า เราต้องพัฒนานิสัยการอุทิศเวลาส่วนตัวในการอ่านพระคัมภีร์ ในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ในการอธิษฐานทุกวัน ในการนมัสการ และในการมีส่วนร่วมในการสามัคคีธรรมกับ พี่น้องคนอื่นๆอย่างสม่ำเสมอ เราต้องพัฒนานิสัยในการฟังพระวจนะของพระเจ้าแม้จะเป็นคำเทศนาหรือคำสอนที่มาถึงตัวเรา เมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราอย่างสม่ำเสมอ แม้มาจากการใช้เวลาส่วนตัว หรือเป็นการฟังคำเทศนาหรือคำสอนจากผู้อื่น เราต้องมีทัศนคติที่อ่อนน้อมถ่อมตน เราต้องให้พระเจ้ามีโอกาสท้าทายความคิดป้อมปราการที่มีอยู่ในเรา เราต้องไม่ใช่แค่เป็นผู้ฟัง แต่เป็นผู้ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า เราต้องยอมให้พระวจนะของพระเจ้าทำให้เราไม่สบายใจ นั่นคือวิธีที่เราระบุป้อมปราการของเรา พระวจนะของพระเจ้าจะท้าทายป้อมปราการในความคิดของเรา เมื่อเรารู้จักป้อมปราการทางความคิดในชีวิตแล้ว สิ่งต่อไปที่เราต้องทำคือการกลับใจ พระเยซูตรัสว่าเว้นแต่เราจะมาหาพระเจ้าเหมือนเด็กเล็ก เราจะไม่เห็นอาณาจักรของพระเจ้าเลย ราชอาณาจักรของพระเจ้าคือชีวิตที่เราต้องการ นั่นคือจุดหมายปลายทางของชีวิตของเรา ที่นั่นเราจะพบกับความสำเร็จสูงสุด และความสมหวังในที่สุด สองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสิบได้บอกไว้ว่า ด้วยเหตุว่าความเศร้าใจที่เป็นไปตามความประสงค์ของพระเจ้านั้นทำให้เกิดการกลับใจซึ่งนำไปสู่ความรอดพ้น เราต้องยอมรับความล้มเหลวของเราในการเดินในทางของพระเจ้า เราต้องรู้สึกเสียใจเพราะความคิดที่เน่าเหม็นของเรา เราต้องโศกเศร้ากับรูปแบบความคิดที่ทำให้เราตกรางจากพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา เมื่อเรากลับใจจากป้อมปราการของเราแล้ว เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ความจริงในพระวจนะของพระเจ้าที่เพิ่งท้าทายเรา เป็นความจริงเดียวกันที่เราจะใช้เพื่อแทนคำโกหก ซึ่งเป็นป้อมปราการในตัวเรา เราน้อมรับความจริงนั้น เราทูลขอพระเจ้าประทานพระคุณแก่เรา เพื่อนำความจริงนั้นมาปฏิบัติ เราจะเป็นผู้ปฏิบัติพระวจนะไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น เราสารภาพความจริงนั้นซ้ำๆ เราเฝ้าดูแลความคิดและการกระทำของเรา ในช่วงชีวิตต่อไป เพื่อให้แน่ใจว่าความจริงใหม่ที่เรายอมรับกลายเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกของเรา เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของเรา เมื่อถึงตอนนั้นมันจะกลายเป็นธรรมชาติสำหรับเราที่จะคิดในรูปแบบใหม่นี้ เมื่อไรก็ตามที่รูปแบบความคิดเก่าๆที่เราลบออกไปนั้นพยายามที่จะคืบคลานกลับเข้ามา เราจะจับมันตรงนั้น และบอกให้มันออกไปในนามของพระเยซู เราขอสารภาพว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามคำโกหกนั้นอีกต่อไป เราสารภาพความจริงจากพระวจนะของพระเจ้าที่กลายเป็นธรรมชาติของเรา เมื่อเราทำสิ่งนี้ไประยะหนึ่งแล้ว เราจะเห็นผลของวิธีคิดใหม่แบบพระเจ้า จะมีความสงบสุข ความรัก ความสมหวังในชีวิตของเรามากขึ้น และสภาพแวดล้อมและความสัมพันธ์รอบข้างตัวเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไป หลังจากประสบความสำเร็จในการทลายป้อมปราการประการแรกในชีวิตของคุณแล้ว ให้จัดการกับป้อมปราการถัดไป ไปตามจังหวะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงให้คุณเห็น ไม่จำเป็นต้องไปล่าป้อมปราการ คุณสามารถวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เน้นพื้นที่และส่วนที่ที่พระองค์ทรงต้องการให้คุณดำเนินการในตอนนี้ เพื่อให้ความช่วยเหลือเพิ่มเล็กน้อย ผมอยากยกตัวอย่างป้อมปราการแห่งความไร้ค่าในชีวิตของคุณ ถ้าสมมติว่าคุณระบุว่าความไม่คู่ควรเป็นป้อมปราการในชีวิตของคุณ แสดงว่าพระเจ้าได้ตรัสกับคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ทำตามขั้นตอนที่ผมเพิ่งอธิบาย กลับใจจากป้อมปราการของความไร้ค่า ร้องทูลต่อพระเจ้าว่าความรู้สึกไม่คู่ควรของคุณทำให้คุณสูญเสียพรมากมาย โอกาสมากมาย และการที่คุณหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากมาย เพราะปัญหานี้ได้อย่างไร ไม่เพียงแต่คุณเท่านั้นที่ถูกขโมย คนอื่นๆรอบตัวคุณที่ควรได้รับพรผ่านทางคุณก็ถูกขโมยเช่นกัน ขอพระเจ้าให้อภัยคุณ จากนั้นนำข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้าเน้นย้ำมาให้คุณสารภาพและน้อมรับ นำไปเป็นโครงการใหม่ของคุณเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงวิธีเฉพาะเจาะจงที่คุณสามารถนำความจริงนี้ไปใช้ว่าคุณมีคุณค่าเพียงใดต่อพระเจ้าและต่อประชากรของพระองค์ ไม่ต้องกังวลหากคุณทำไม่ถูกต้อง ก็เหมือนกับการเรียนรู้ที่จะขี่จักรยาน คุณจะล้มสองสามครั้งและได้รับความบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ในที่สุดคุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะมั่นใจในคุณค่าและความมีค่าควรของคุณต่อพระเจ้าและต่อคนอื่นๆมากขึ้น ถึงเวลาที่จะทำให้การต่อสู้ครั้งก่อนของคุณ คือป้อมปราการแห่งความไม่คู่ควรของคุณก่อนหน้านี้ และเปลี่ยนมันให้เป็นประจักษ์พยาน ที่จะทำให้คนอื่นๆเป็นอิสระจากการต่อสู้แบบเดียวกัน แบ่งปันชัยชนะของคุณให้กับผู้อื่น และช่วยให้พวกเขาได้รับชัยชนะเหนือความไร้ค่า นี่คือวิธีที่คุณจะแก้แค้นการไม่เชื่อฟังในอดีตของคุณ และการไม่เชื่อฟังในปัจจุบันของคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เปาโลสอนในสองโครินธ์บทที่สิบข้อสามถึงหกที่ได้กล่าวไว้ว่า เพราะแม้เราอยู่ในโลกเราก็ไม่ได้สู้รบตบมืออย่างที่โลกทำ อาวุธที่เราใช้ต่อสู้ไม่ใช่อาวุธของโลก แต่เป็นอาวุธที่เปี่ยมด้วยฤทธานฤทธิอำนาจของพระเจ้า สามารถทำลายล้างที่มั่นต่างๆได้ เราทำลายล้างประเด็นโต้แย้งและคำแอบอ้างทั้งปวงที่ตั้งตัวขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และเราสยบทุกความคิดให้ยอมจำนนเชื่อฟังพระคริสต์ และเราพร้อมที่จะลงโทษทุกการกระทำที่ไม่เชื่อฟัง หลังจากท่านได้เชื่อฟังอย่างสมบูรณ์แล้ว โปรดทำเช่นนี้ และได้รับพรในชีวิตของคุณ แบ่งปันประจักษ์พยานของคุณในส่วนของความคิดเห็น ผมอยากจะอ่านคำพยานของคุณว่าคำสอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างไร ประจักษ์พยานของคุณจะเป็นวิธีที่คุณแก้แค้นศัตรู นำเสรีภาพมาสู่ผู้อื่น และถวายเกียรติแด่พระคริสต์ในกระบวนการนี้ หากคุณยังไม่ได้สมัครรับข้อมูลช่อง สาม ยอห์น สอง ของผม โปรดสมัครในวันนี้ หากคุณได้รับพรจากคำสอนนี้ โปรดกดไลค์และแบ่งปันวิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ